ว่าเราจะมีกิจกรรมของคุณพ่อคุณลูกนะคะ ที่ว่าเขาอยู่บ้านกักตัวแล้วก็หากิจกรรมทำด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ คุณพ่อคนแรกนะคะ เราขอนำเสนอคุณพ่อชาคริตนะคะ กับน้องโพนั่นเองค่ะ ลูกชายตัวจิ๋วนะคะ เรียกได้ว่าตามไปทุกฝีก้าวเลยนี่ขนาดแปรงฟันนะคะพี่เชอรี่ตามเข้าไปยันในห้องน้ำเลยนะคะ
อืม
คุณพ่อเนี่ยเขามีลูกเล่นนะคะ ในการสอนลูกแปรงฟันค่ะ เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเขากลัวการแปรงฟันนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อก็เลยสอนเองกับมือเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ แบบนี้ที่บ้านอื่นๆก็เอาไปใช้ได้นะคะ แต่ว่าแต่ขอแซวนิดนึงได้ไหมคะพี่เชอรี่
ยังไงคะ
ทรงผมน้องโพเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
โอ้กูถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลยนะคะ ยิ่งตอนหันข้างนะคะ
เออ
คุณเหมือนกันมากๆเลยนะคะ
ใช่ ก่อนหน้านี้เคยมีการเทียบนะเทียบภาพน้องโพกับคุณพ่อตอนเด็กๆนะเหมือนกันเดะเลยคุณผู้ชมนะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
จากคุณพ่อชาคริตกับน้องโพค่ะมาต่อกันที่บ้านของพ่อแทค ภรัณยูกันหน่อยพาลูกชายเนี่ยไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านเก็บไข่ไก่กันในเล้าเลยค่ะแต่ไม่ได้ปล่อยให้ลูกเข้าไปคนเดียวนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตามประกบเข้าไปด้วยค่ะ
อ๋อเอ็นดู
น้องพารันเนี่ยตัวเล็กจิ๋วนิดเดียว happy มากเลยท่าทางทะมัดทะแมงสุดๆค่ะโดยเฉพาะวางไข่ลงในถังได้ยินเสียงดังโพละ
ว้าว
ลุ้นกันเลยว่าไข่จะแตกหรือเปล่า
ค่ะ
คือในคลิปนี้นะคะก็ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่เขาคอยห้ามด้วยนะบอกว่าพอก่อนพอก่อนไม่งั้นเนี่ยน้องพารันก็ไล่เก็บไข่จนหมดเล้าแน่ๆค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กๆนี้นะคะได้เรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็เก็บผลผลิตจากธรรมชาติโอ้เด็กๆได้เรียนรู้นอกห้องเรียนบ้างนะคะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับบ้านของคุณพ่อกัปตันภูทะเนศค่ะบ้านนี้โอ้ลูกชายเหมือนกันเป็นสายทดลองค่ะออกแนวนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ตัวจิ๋วๆเลย
อืม
ล่าสุดเนี่ยเขาเล่นต่อจิ๊กซอว์กันเป็น feel แบบรูปแผนที่โลกคุณค่ะยากอยู่นะ
ว้าวเออค่ะ
เด็กสมัยนี้เนี่ยเรียนรู้เรื่องแผนที่โลกเร็วเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนนะคะการต่อจิ๊กซอว์บ้านนี้คือเป็นกิจกรรมหลักๆไปแล้ว
ค่ะ อา
แต่ว่ากิจกรรมรองของบ้านนี้คุณสังเกตเห็นอะไรไหมจ๊ะ
อุ๊ย
คอสตูมเขาค่ะ
แน่นเหมือนกันนะคะพี่เชอรี่
มีปีกนางฟ้าด้วยน้องดินใส่อยู่
ค่ะ
ส่วนคุณพ่อกัปตันก็นี่ใส่ที่คาดผมบริ้งบริ้งแบวแบวไปเลยนะคะไม่รู้ว่าชวนกันเล่นอะไรอยู่แต่ที่รู้ๆบ้านนี้เขาสนิทสนิทกันกิจกรรมทุกอย่างพ่อลูกทำด้วยกันได้หมดเลยน้องปาด
โอ๊ยแบ๊วมาก อ๋อใช่ค่ะพี่เชอรี่คะหนูขอปิดท้ายกันที่บ้านนี้นะคะน้องไทก้าค่ะลูกชายของคุณพ่อเพชรจ้านั่นเองนะคะบ้านนี้อย่างที่รู้กันนะคะว่าเขาสะสมรถคุณพ่อชอบรถมากกิจกรรมระหว่างพ่อลูกก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะพี่เชอรี่
ค่ะ
นอกจากการไป test รถกันเนี่ยแหละค่ะคุณีพ่อเพชรจ้านี่ก็ขอพาลูกชายตัวจิ๋วไปด้วยนะคะนี่เลยค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็สตาร์ทรถ
น่
warm เครื่องกันแถวๆเนี่ยแหละค่ะคุณพ่อคุณลูกเขานะคะก็พากันไปไหนรู้ไหมคะพี่เชอรี่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยแหละค่ะไปช้อปปิ้งของเล่นกันนะคะ
ไปไกลสุดได้แค่นี้แหละตอนนี้
แค่หนูวนไปเนี่ยค่ะคือไปทีไรนะคะน้องไทก้าเนี่ยก็ได้โอ้โหขนมแบบติดไม้ติดมือมาเพียบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปน่ารักน่ารักกันค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
I'm finally feeling free. All of what I dreamed, and now I find it next to me.
I
อ๋อ อุตส่าห์ขับรถไปซื้อกันมาใช่ไหม คุ้มค่าไหม
อืม
ดูหน้าก็รู้แล้วนะว่ามันฟินมันอร่อยขนาดไหนนะแหมคุณพ่อก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยนะช่วงนี้พาไปนู่นไปนี่ก็ได้แถวแถวบ้านนะคะคุณผู้ชมนะได้ดูความน่ารักกันไปน่ารักมากเลยคุณผู้ชม
ว่าฟิน ใช่ค่ะ